ทูลกระหม่อมแก้ว กรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูร พระอภิบาลรัชกาลที่ 5 เมื่อยังทรงพระเยาว์ทรงให้ใช้สวรรคต เสมอพระราชมารดา พระเจ้าบรมมหายิกาเธอ กรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรต่อมาคือ สมเด็จพระบรมราชมตามหายิกาเธอ กรมพระยาสุดารัตนราชประยูร เป็นพระบรมวงศ์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงรักและยกย่องอย่างยิ่ง เมื่อกรมสมเด็จพระสุดารัตนันสิ้นพระชนม์เมื่อพ.ศ. 2439 ก็มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใช้คำว่าสวรรคต เทียบเท่าพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระบรมราชชนนี ทั้งในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพเมื่อพ.ศ. 2443 กรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรประสูติเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2361 แรกประสูติทรงมีสกุลยศคือ หม่อมเจ้าหญิงละม่อม ต่อมาทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระองค์เจ้าหญิงละม่อม พระองค์เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาทรัพย์ และเป็นพระขนิษฐาแท้ๆในหม่อมเจ้าสิริวงศ์ต่อมาคือ สมเด็จพระบรมราชมตามไหกาเธอ กรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ พระบิดาในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี กรมสมเด็จพระสุดารัตนันทรงอภิบาลสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีเมื่อครั้งยังทรงเป็นหม่อมเจ้าลำเพยเป็นอย่างดียิ่ง จวบจนเมื่อเป็นสมเด็จพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 มีพระประสูติการพระราชโอรส และพระราชธิดาสี่พระองค์ ก็ยังทรงห่วงใยไม่เปลี่ยน เมื่อสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีสวรรคตในพ.ศ. 2404 กรมสมเด็จพระสุดารัตนันก็ทรงรับเป็นพระอภิบาลพระราชโอรส และพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจันทรมณฑล สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ด้วยความเต็มพระทัย กระทั่งแต่ละพระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาเติบใหญ่ และทรงเรียกกรมสมเด็จพระสุดารัตนันว่าเสด็จยาย ส่วนชาววังทั่วไปออกพระนามพระองค์ว่า ทูลกระหม่อมแก้ว